พี โอ เอส ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานปรับปรุงสต็อก ปรับปรุงสต็อกจะอยู่ที่สต็อก ปรับปรุงสต็อก ปรับปรุงสต็อกจะมี สาม ส่วนหลักๆด้วยกัน ตัวกรองในการค้นหาสินค้าที่ต้องการปรับปรุง และสาขา ส่วนที่สอง แสดงรายละเอียดจำนวนสินค้า ส่วนที่สาม เป็นเครื่องมือในการใช้งาน สามารถเลือกสินค้าจากหน้านี้ และข้อมูลสินค้าจะไปอยู่หน้าปรับปรุงสต็อก เพิ่มจากคลังจะเป็นการเปิดหน้าสต็อกขึ้นมา เพื่อเลือกสินค้าจากหน้าดูสต็อกได้เลย ปุ่มแก้ไข เลือกรายการที่ต้องการ กดแก้ไข จะเป็นการแก้ไขจำนวนสินค้า ราคาหน่วยและต้นทุนได้ ทุนเฉลี่ยก็จะเปลี่ยนไป ปุ่มลบจะเป็นการลบรายการสินค้านั้นออก จากหน้าปรับปรุงแก้ไข ปุ่มเพิ่มจากการนับจะเป็นการเพิ่มข้อมูลจากการนับ เมื่อคลิกข้อมูลสินค้าที่มีการนับสต็อกไว้แล้ว ก็จะถูกเข้ามา ปุ่มเปลี่ยนจำนวนทั้งหมด จะเป็นการเปลี่ยนจำนวนนับทั้งหมดของสต็อก ตอนนี้มีจำนวนที่นับได้ สองพันยี่สิบสอง จะเปลี่ยนเป็น สอง กดเซฟ การเปลี่ยนจำนวนทั้งหมด จะเป็นการเปลี่ยนจำนวนทั้งหมดที่อยู่ในตาราง เมื่อกดใช่ จำนวนที่นับได้จาก สองพันยี่สิบสอง จะเหลือเพียง สอง จำนวนขาดเกิน จะเป็นการบอกถึงว่าจำนวนที่นับได้มีการติดลบ หรือมีการมากกว่าที่มีอยู่ หากท่านปรับปรุงข้อมูลสต็อกเสร็จสิ้น กดเซฟเพื่อบันทึกข้อมูล ปรับปรุงสต็อกสำเร็จ ปรับปรุงจำนวนสินค้าสำเร็จทั้งหมดหนึ่งรายการ สำเร็จหนึ่งรายการ เมื่อมีการปรับปรุงสต็อกสำเร็จ รายการสต็อกจะถูกเปลี่ยน สามารถมาดูข้อมูลได้ที่ สต็อก สต็อกสินค้า สามารถคลิกไปรายการที่ต้องการ กดประวัติปรับปรุงสต็อก มีการปรับปรุงสต็อกเปลี่ยนเป็น สอง สำหรับคลิปวิดีโอการใช้งานหน้าปรับปรุงสต็อกก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ